ฝึกยังไงถ้าจะไปแข่งสปาร์ตัน พอดีเรามีโอกาสได้ไปฝึกกับน้องๆ สาวสุดแกร่ง ไปฝึกไกลถึงจังหวัดชลบุรีกันเลย ยิมที่ไปดีมากๆ อุปกรณ์พร้อมฝึกที่นี่เลย นาวีฟล็อกฟิตเนสเซ็นเตอร์ น้องๆ ดีไซน์การฝึกได้อย่างสนุก วิ่งสลับกับการเข้าฐานต่างๆ ฐานแรก ลอดกำแพง กับ pull up สิบ ที ฐานที่สอง ปีนกำแพง กับ push up สิบ ที ฐานที่สาม dip สิบ ที กับ monkey bar ฐานที่สี่ ring swing กับ Atlas Carry ฐานที่ห้า Olympus Wall
โถเหลือเหลือ
กับปีนเชือก เราไม่ผ่านปีนเชือก เลยต้อง burpee สิบ ที ฐานสุดท้ายพลิกยางสี่รอบ เพื่อนๆ คนไหนสนใจ เราแปะโปรแกรมไว้ในคอมเมนต์นะ